สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับผมสวัสดีเด็กผีทุกคนที่ผ่านทางมาทุกคนทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนแล้วกันนะครับสู่ช่องเล็กๆของเราเนาะ LSW แฟนผีครับเพจของเด็กผีสายอวยครับผมวันนี้ เรามาคุยหลังเกมนะครับผมที่ เป็นนัดแรกนะครับของยูโรปาลีกของเราครับแล้วก็เราไม่สามารถเอาชนะเตเวนเต้ได้ <laughs> ผลสกอร์ทุกคนน่าจะรู้ดีอยู่แล้วครับ1-1ที่มันออกมานะครับแล้วก็ อะไรหลายๆอย่างที่ เราน่าจะได้พูดคุยกันในวันนี้นะครับผมก็แน่นอนครับทุกคนไม่พอใจกับ ผลสกอร์อะไรแบบนี้อยู่แล้วด้วยส่วนตัวผมเองผมก็ไม่พอใจในสกอร์แล้วก็ ไม่พอใจในรูปเกมบางอย่างแล้วกันนะครับเรามาดูกันดีกว่านะครับผมว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับผมแล้วก็ ทุกคนคิดเห็นเหมือนกันกับผมไหมนะครับคอมเมนต์บอกผมหน่อยแล้วก็ใครที่คิดเห็นไม่เหมือนกันไม่เป็นไรนะครับคอมเมนต์บอกผมทีว่าคิดเห็นยังไงแล้วก็ใครที่ดูอยู่ยังไม่กด Subscribe อย่าลืมกด Subscribe ช่องคนที่ชอบกดไลค์ครับ อ่ะไปดูกันดีกว่า หลังเกมนะครับผมค่ำคืนที่ เราเปิดบ้านพบกับเทเวนเต้นะครับผม11รายชื่อผู้เล่นตัวจริงครับแน่นอน มันเป็นสิ่งที่ผมแบบพระเจ้า คือแบบจัดตัวได้ถูกใจบ้างบางตำแหน่งนะแต่ก็ บางตำแหน่งไม่ถูกใจ เลยนะครับผม ผู้รักษาประตูอันเดรโอนาน่านี่คือสิ่งที่แฟนบอลทุกคนคาดหวังอยู่แล้วไม่ใช่ดิ แฟนบอลทุกคนคาดว่ามันจะเกิดขึ้นอยู่แล้วคือเราใช้อันเดรโอนาน่าครับเราไม่ใช้บายินดี นี่คือสิ่งที่เด็ดขาดมากของ บอส <laughs> สิ่งที่เด็ดขาดมากของบอสครับเราไม่ใช้บายินดีเราใช้อันเดรโอนาน่านะครับผม คู่เซนเตอร์วันนี้นะครับผมใช้แฮร์รี่แม็กควายจับคู่กับลิชาครับลิซันโดมาร์ติเนสส่วนขนาดข้ามซ้ายขวานะครับด้วย ดาโลฝั่งซ้ายนะครับผมแล้วก็มี ทาง มัสราอุยฝั่งขวานะครับผมคู่แดนกลางวันนี้นะครับใช้เป็นอูกาเต้จับคู่กับอิลิกเซนแล้วก็มีบรูโน่แฟร์นันเดสครับ เป็นจอมทัพเบอร์10นะครับแล้วก็ปีกซ้าย ปีกขวาวันนี้นะครับผมซ้ายเป็น แรดฟอร์ดขวาเป็นทาง อามัดเดโลนะครับผม หน้าเป้าวันนี้เป็นโจโซเซอร์ซีครับ แน่นอนนะครับการจัดตัวแบบนี้สำหรับตัวผมเองนะ เซนเตอร์โอเคผมเข้าใจได้ rotation มาไทเดลิกพักมาไทเดลิกนะครับผม ตรงกลางนะครับผม อูกาเต้ลงอันนี้เห็นด้วยและเล่นดีมากนะครับผมอิเล็กเซนลง เล่นดีเหมือนกันนะแต่ด้วยส่วนตัวผมเองผมอยากให้ rotation อ่ะผมอยากให้ <laughs> อิเล็กเซนพักนะครับผมแล้วก็เอาคนอื่นลงนะครับเอาคาเซมิโร่ลง หรือไม่ก็เอา ใครก็ได้ที่ไม่ใช่อิเล็กเซนนะครับสำหรับผมเองนะ ส่วนนะครับผม บรูโน่แฟร์นันก็อยากให้พักเหมือนกัน ไม่รู้เหมือนกันอยากให้พักนะครับ ถ้าให้ดีอ่ะผมว่าอิเล็กเซนน่ะดีกว่าบรูโน่ด้วยซ้ำนะครับในเกมที่ผ่านมานะครับ ผู้เล่นแต่ละคนนี้ดีกว่าเอาผู้เล่นแต่ละคนเลยนะครับผมเอาผู้เล่นแต่ละคน คือถ้าจะให้พูดถึงผู้เล่นแต่ละคนนะครับอันเดรโอนาน่าวันนี้นะครับผม คือเล่นดีนะ เล่นดีทุกอย่างยกเว้นจังหวะเสียประตูต้องพูดอย่างนี้เพราะว่าในจังหวะการขึ้นเกมครับในจังหวะที่ทีมครองเกมครองบอลโอนาน่าทำได้ดีมากสำหรับผมนะคือแบบดีจริงนะครับการออกบอลซ้ายขวาการ สวิตช์บอลนะครับผมการที่เขายืนปักหลักเป็นตัวสุดท้ายในการ คืนบอล ดีนะครับดีอันเดโอนาน่าดีมากนะครับแต่ว่าจังหวะที่เสียประตูครับถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนสังเกตหรือว่าเห็นเนาะ ไม่เปิดเสาแรกอะเปิดเสาแรกจนแบบเฮ้ย เพื่อนมึงเป็นผู้รักษาประตูแต่มึงเปิดเสาแรกขนาดนี้เลยเหรอ ประมาณนั้นเลยนะครับสำหรับอันเดโอนาน่านะครับ ถ้าจะให้ตัดเกรดนะครับอันเดโอนาน่าวันนี้สำหรับผมเองนะ ผมให้ ไม่เกิน4แต้มอ่ะ คือลูกที่เสียประตูอ่ะคือแบบ มันติดภาพจำอ่ะการยืนตำแหน่งที่ ไม่ดีของอันเดโอนาน่าไปเลย สำหรับผมเองนะ ส่วนนะครับผมวันนี้แม็กไกวร์นะครับผมทำผลงานได้อย่าง ถ้าส่วนตัวผมเองนะดีนะ ทำผลงานได้ดีพอสมควรนะครับอย่างที่ลูกเสียประตูนะครับมันเป็นจังหวะที่แบบแม็กไกวร์สกัดได้แล้ว แต่ว่ามันมีคนบางคนเสียบอลเดี๋ยวค่อยพูดถึงนะครับ ก็ แน่นอนนะครับผมแม็กไกวร์ผมให้ ถ้าเอามาตรฐานผมให้6นะครับผม6เกิน5นะครับผมตามมาตรฐานของแฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับลิซานโดมาร์ติเนสครับผมลิช่าของเราวันนี้กลับคืนฟอร์มนะดุดันนะครับผมการจ่ายบอลขึ้นหน้าการอะไรต่างๆทำได้หมดนะครับผมสำหรับลิซานโดมาร์ติเนสวันนี้ถ้าให้มาตรฐานจริงผมให้7สำหรับลิซานโดมาร์ติเนสนะครับผม ส่วน ดาโลนะครับผมวันนี้มีบทบาทในเรื่องของเกมลุกค่อนข้างเยอะนะครับผมเติมเกมฝั่งมาคาร์ฟอร์ดแต่ว่ามันมีที่แบบ จ่ายแบบ ยังไงก็ไม่รู้ว่าจ่ายเข้ากรอบประตูจ่ายให้คืนกับแรดฟอร์ดไม่ตรงเพื่อนนู่นนี่นั่นเยอะมากนะครับผมสำหรับดาโลนะ แต่ส่วนตัวผมเองนะครับผมมองว่าดาโลคือเป็นหนึ่งจิ๊กซอว์ที่สำคัญในฝั่งซ้ายที่ทำให้เกมมันคืบหน้าไปฝั่งซ้ายได้ค่อนข้างเยอะนะครับผมเลยให้แต้มทางดาโลค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับให้สักประมาณ6ละกันมาตรฐานของเขานะครับส่วนนะครับมัสราอุยวันนี้คือเกมรับยอดเยี่ยมเลยนะแต่ว่าเกมลุกช่วงต้นเกมกับกลางเกมหายไปหน่อยแต่ก็เขาไม่มีข้อผิดพลาดอะไรเลยสำหรับมัสราอุยนะครับการเชื่อมเกมกับเพื่อน การเติมเกมลุกการเล่นเกมรับวันนี้แม่งยอดเยี่ยมจริงๆนะครับสำหรับตัวมัสราอุย ส่วนตัวผมเองนะครับผมให้มัสราอุยนะครับผม8เลยนะผมให้เป็น Man of the Match ได้เลยนะครับผม ส่วนตรงกลางครับวันนี้อูกาเต้คือแบบดีอ่ะ คือสำหรับตัวผมเองคือดีดีดีถึงดีมากเลยนะครับผมให้แต้มคือ8ถามว่าทำไม มันดีทุกอย่างอ่ะ การจ่ายบอลขึ้นหน้าทำได้อยู่ประมาณหนึ่งนะครับผมคือ job หลักสำคัญนะคือเขาเล่นเป็นเบอร์6เว้ยนะครับแล้วเขาสามารถดักกินนะครับผมตัดเกม บอลนักตรงกลางได้ เยอะมากๆสำหรับอูกาเต้นะครับผมโดยส่วนตัวผมเองผมให้8เลยนะครับผมให้กับทางบัสราอุยเท่ากันนะครับ ส่วนนะครับผมคริสเตียนอีริกเซนวันนี้นะครับผม ถ้าไม่นับจังหวะเสียประตู ถ้าไม่นับนะจังหวะเสียประตูคือวันนี้ผมให้อีริกเซน man of the match ไปเลย9ยังได้เลย นะครับผมแต่ว่ามันมีจังหวะเสียประตูอีริกเซน คือมันเป็นจังหวะที่แบบทีมตัดบอลได้แล้วแล้วอีริกเซนพยายามครองบอลจนโดนคู่แข่งแบบโฉบเอาไปยิงดื้อๆอะไรประมาณนี้ คือถ้าจะให้โทษจริงๆลูกแรกที่เสียเลย คือแบบจังหวะแรกที่เสียเลยก็คืออีริกเซนเสียบอล ทำให้ทีมเสียประตูตีเสมอ นั่นแหละครับสิ่งที่เราเสียกับอีริกเซน เวอร์ไปเองอ่ะคือแบบ เวอร์แบบงงๆไปเองอ่ะ เวอร์แบบงงๆไปเองเลยสำหรับคริสเตียนอีริกเซนก็ถ้าให้แต้ม ผมให้7นะถึงแม้ว่าเขาจะยิงประตูได้แต่ ทำให้ทีมเสียประตูเหมือนกัน สำหรับคริสเตียนอีริกเซนนะครับ ส่วนนะครับบรูโน่แฟร์นันด์วันนี้เหมือนเดิมอ่ะ ถ้าเพื่อนๆนึกภาพไม่ออก เกมที่ผ่านมาก็อย่างเงี้ยคือแบบ บอลไปตายกับบรูโน่เยอะเหมือนเดิมเลยนะครับผมแล้วก็บรูโน่เปิดยังไงก็ไม่รู้เนี่ยเปิดติดตลอด นะครับก็ไม่รู้ผมว่าบรูโน่ควรไปปรับ อะไรบางอย่างเกี่ยวกับตัวเองซะก่อน <laughs> ทำให้แบบฟอร์มกลับขึ้นมาก่อน ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไรนะครับบรูโน่ถ้าให้แต้มจริงสำหรับบรูโน่เองในแผงแดนกลางผมให้ต่ำสุดเลยนะที่6คะแนน คือแบบบรูโน่เป็นอย่างเงี้ยแหละนะครับผมตั้งแต่ก่อนเลยนะคือแบบภาพจำเดิมๆกลับขึ้นมาบรูโน่จอมโวยวาย <laughs> บรูโน่จอมโวยกลับมาแล้ว บรูโน่จอมโวยเลยสำหรับผมนะบรูโน่ในเกมเมื่อคืน ถ้าเพื่อนๆนับนึกภาพไม่ออกนึกภาพกลับไปตอนที่แบบบรูโน่แบบ ยังไม่ได้สวมปลอกแขนกัปตัน ตอนนั้นเลยนะครับผมบรูโน่จอมโวยนะครับผม ส่วนนะครับผม ปีกซ้ายมาคาร์ฟอร์ดวันนี้ทำผลงานได้แบบ ยอดเยี่ยมนะสำหรับผมคือแบบ คือเขาได้บอลเยอะมากแล้วก็ได้จังหวะที่จังหวะลากเลื้อยจังหวะเปิดเข้าไปข้างในจังหวะเชื่อมเกมกับดาโล เยอะมากแล้วก็ทำได้ดีทะลุไปถึงแดนหลังได้ ดีนะครับผมสำหรับผมคือถ้าผมเองนะผมให้7แต้มนะครับสำหรับมาคาร์ฟอร์ดอามัดวันนี้เงียบ เงียบมากนะครับผมไม่รู้ เป็นเพราะอะไรเหมือนกันแต่ว่าอามัดเงียบจริงเงียบแบบหายจากเกมไปเลยช่วงระยะเวลาหนึ่งเหมือนกันนะ ช่วงที่เรามาขึ้นเกมฝั่งแรดฟอร์ดเยอะๆอามัดไม่เงียบเลยนะครับผมจังหวะอะไรก็ไม่มีกับเพื่อนเลย นะครับจนได้ย้ายมาเล่นฝั่งเดียวกับ แรดฟอร์ดช่วงหนึ่งนะครับผมก็ เอาจริงผมไม่อยากให้แต้มมากนะครับผมให้สัก6ไม่5ดีกว่า5นะครับผมอามัดผมให้5นะครับโจเซอร์ซึกซีวันนี้ผมให้3ครับ <laughs> คือแบบจังหวะเชื่อมเกมเยอะจริงนะแต่ว่าจังหวะยิงไม่มีเลย คือถ้าเราใช้เซิร์กซีอ่ะเราจะเห็นลูกเกมประมาณนี้คือแบบ เป็นแบบคล้ายๆว่า เขาอะลงมาเล่นกับแดนกลางค่อนข้างเยอะ แต่เมื่อปีกได้บอลอะ เขาไม่อยู่ตำแหน่งที่เหมาะสมที่จะทำประตูได้อะประมาณนั้นเลยสำหรับเยอร์ซีผมให้3จบนะเพื่อนๆตัวสำรองที่เปลี่ยนลงมานะครับผม ไม่ไกวไม่ใช่ เมาส์ลงมา กานาโชลงมา มีใครบ้างอีกวะ มีกานาโชมีเมาส์มี เมนูนะครับผมลงมา แล้วก็มีลาสมุทฮอยลุนลงมา4ตัว ถามว่าตัวสำรองนะครับเห็นผลมากไหม สำหรับตัวผมเองนะตัวสำรอง ไม่เท่าไหร่เลย คือแบบ เป็นตื้อๆตันๆเหมือนกันอะทำอะไรไม่ค่อยได้ ขออนุญาตไม่ให้คะแนนตัวสำรองครับ โดยรวมนะครับผมวันนี้ถามว่าเราทำผลงานได้ดีไหมทำได้ดีพอสมควรแต่ว่าไม่ถึงกับดีมาก มีจังหวะเหวอที่เราทำจนเสียลูก ประตูเสมอ 1-1 ก็คือคริสเตียน อีริกเซนนั่นแหละมันเบอร์ไปเองครับผมก็แน่นอนครับถ้าจะโทษเนี่ยโทษ2ตัวนี้เลยอีริกเซนกับ โอนาน่า เบอร์ทั้งสองคนหนึ่งยืนตำแหน่งพลาดคนหนึ่งครองบอลพลาด เนาะนะครับผมหงุดหงิดมากสำหรับผมคือแบบ เราควรชนะ ต้องพูดอย่างนี้เราควรชนะ ครองเกมมาทั้งเกมแต่มาเจอแบบลูกที่แบบ คุณเหวอไปเอง <laughs> มึงเหวอไปเองอะอีริกเซนมึงเหวอไปเองอะโอนาน่า นั่นแหละนะครับผมสิ่งที่อยู่ในความคิดณตอนนี้เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรนะครับผม คอมเมนต์บอกผมหน่อยใครที่ดูจนจบคลิปยังไม่กด Subscribe ช่องอย่าลืมกด Subscribe ครับใครชอบกดไลค์นะครับผมฝากเพื่อนๆไว้แค่นี้นะครับผมไปหาทำกับข้าวแล้วไปทำงานบ๊ายบาย